ใหญ่ ใหญ่มาก เก้าอี้ใหญ่มาก แถมดูแข็งแรงทนทานเหมาะกับงาน outdoor นี่ตัวสีจริงๆได้มาใหม่เหรอจ๊ะ ดูสวยมากเลยอะแล้วก็ คลาสสิก homey เหมาะกับคนอบอุ่นแบบพี่เลยจ้ะ
และเหมาะกับสไตล์หรูหราแบบฮันนี่ด้วยนะคะ มาชมวัสดุกันใกล้ๆกันดีกว่านะคะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะคะ โครงเขาค่ะจะเป็นโครงอลูมิเนียมนะคะ ลายหวายค่ะทำสีพิเศษโดยเฉพาะเลยค่ะ และตัวเบาะที่นั่งนะคะ แล้วก็พนักพิงตัวนี้นะคะ จะเป็นหวายเทียมค่ะ หรือที่เรียกว่า Textilene นะคะ ตัวนี้เนี่ยกัน UV ค่ะ ทนแดดทนฝนได้สบายมากๆเลยค่ะ และเก้าอี้นะคะบอกเลยว่าใหญ่มากค่ะ ผู้ใหญ่ผู้ชายแล้วก็ฝรั่งตัวใหญ่นะคะ นั่งได้สบายมากเลยค่ะ และตัวนี้นะคะบอกเลยว่าน้ำหนักเบาด้วยค่ะฮันนี่สามารถยกนะคะ แล้วก็มาวางซ้อนกันได้อย่างสบายเลยค่ะ มาชมกันที่โต๊ะกันบ้างนะคะ โต๊ะตัวนี้นะคะจะเป็นโต๊ะเหลี่ยมค่ะ ข้างบนนะคะจะเป็นกระจก temper ค่ะ ซึ่งสามารถแยกนะคะ แล้วก็ต่อกันได้สนิทเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สีนี้เนี่ยเป็นสี earth tone ค่ะ บอกเลยว่า popular สำหรับเหล่า interior designer ค่ะ โรงแรม ร้านอาหาร แล้วก็บริษัทชั้นนำต่างๆ เนี่ยเลือกใช้กันเป็นอย่างมากเลยค่ะ ลองเข้ามาชมของจริงกันนะคะ ที่โชว์รูม BANGKOKCHAIR เมืองทองธานีค่ะ หรือว่าจะเข้าไปได้ในเว็บไซต์ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ